สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราพบกับในช่อง นายฮ้อยไกรสนหน้าลาวเรคคอร์ดนะครับ วันนี้ก็ ไม่มีอะไรมาก ความรู้ไม่มีนะครับ สาระไม่มี แต่ว่าผ มเห็นหลายคลิปแล้วนะครับที่ <coughs> เขาทำ แบบกินอาหารกินอะไรครับ มาโชว์นะครับ วันนี้ผมก็ มีกินอาหารกินอะไรมาโชว์เหมือนกันนะครับ แต่ว่ามันไม่ใช่อาหาร มันเป็น มะม่วง ยำมะม่วงนะครับ นี่ผมก็ซื้อมาแล้วนะครับ นี่เอามารีวิวนะครับว่า เขาทำอะไรยังไงนะครับ ว่ามีรสชาติอร่อยไหมนะครับ
Admit that I'm afraid.
ดีเว้ย
If I let go of this pain, am I completely betrayed? There's no air left to breathe.
แกะยากมากเลยอ่ะ
I'm drowning.
ไม่รู้ว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะครับ
Vultures are circling me.
เดี๋ยวผมจะชิมแล้วก็อันนี้ให้ดูนะครับ
I need to fight, I know it's just so hard to let it go.
ว่ารสชาติ มันเป็นยังไงบ้างนะครับ
Shine a light I can see.
เปิดมา สิ่งที่ได้ก็คือ
Something I can't forget.
กลิ่นใน
My heart won't let it rest, but you
หัวหอมเลยนะครับ กลิ่นหัวหอมเต็มจมูกเลย
keep on forgiving.
<laughs> เตะจมูกเลย นี่นะครับกลิ่นหัวหอมนะครับ
Admit that I'm afraid. If I let go of this rage, am I complicitly betrayed?
ลองดูนะครับ รีวิวอาหาร รีวิว
Something I can't forget.
ยำมะม่วงนะครับ ว่า
My heart won't let it rest, but you
จะ เป็นยังไงนะครับ ลองดู ครับ
keep on forgiving.
เดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นทำอะไรเดี๋ยวรอติดตามชมกันต่อไปนะครับ
Oh, admit that I'm afraid.
คลิปนี้ก็รีวิว ยำมะม่วงก่อน
If I let go of this rage,
โอ้เยอะเหมือนกันนะนี่
am I complicitly betrayed?
แจ๋ว
My heart,
แจ๋วแจ๋วแจ๋วเลย
my love,
โอเค นะครับ
my life,
วางไว้นะครับ
the price
ให้มัน เราต้องใส่อะไรก่อนนี่ <laughs> พอดีไม่เคยรีวิวของวันนี้ นะก็โอ้โหหอมเขาก็หอมเหมือนกันนั่นนี่ อ่ะ ใส่เลย นะครับ ใส่อันนี้ใส่นี่ก็ ไม่ใช่กินไป <laughs> ปวดท้องแล้วนี่ <laughs> ก็ขอบคุณนะครับ ผู้ติดตามนะครับ ผู้ติดตามทั้ง37 คนนะครับผม ขอบคุณมากๆนะครับยังไงก็ติดตามผมนานๆนะครับ ไปบอกเพื่อนบอกพี่บอกน้อง บอกพ่อบอกแม่นะครับ <laughs> ให้มากดติดตามผมให้หน่อย <laughs> ตอนนี้นะครับผมก็ กำลังหัด ที่จะตัดต่อคลิปนะครับ ทดลองดูนะครับ เอาลูกเล่นต่างๆนะครับพวกเอาเอฟเฟกต์เอาพวกอะไรนะครับเข้ามาเล่นนะครับ ลองดูเพื่อให้คลิปตัวเองมันมีความ ตลกนะครับมากยิ่งขึ้น มีความน่าดูนะครับมากยิ่งขึ้น นะครับ แต่ผมเคยทำคลิปนะครับ หลายคลิปแล้วนะครับ ผม คิดว่า ใจความสำคัญมันไม่ได้อยู่ที่พวกเอฟเฟกต์พวกอะไรหรอกผมว่า ใจความสำคัญผมว่ามันอยู่ที่เนื้อหาสาระนะครับ ผมเข้าใจว่าอย่างนั้นนะ แต่ก่อนผมทำคลิปเหมือนกันทำคลิปหลายคลิป เป็นยังไงกันเนาะโอ้ยว่ะ แต่ก่อนผมก็ทำคลิปอยู่หลายคลิปเหมือนกันนะครับ คลิปผม แต่ผมไม่ได้เปิด สร้างรายได้เหมือนแบบนี้นะครับ ไม่ได้ตั้งใจว่าจะเปิดสร้างรายได้ผมทำเสร็จผมก็ ทิ้งไปนะครับผมไม่ได้คิดว่าผมจะ ทำเอาเงินจริงๆจังเหมือนตอนนี้นะครับตอนนี้ถามว่าผมคิดว่าจะทำเอาเงินไหมผมก็ คิดอยู่นะครับว่าอยากทำเอาเงิน หรือสร้างรายได้แต่ ก็ต้องทำให้มันนานก่อนให้มีผู้ที่สนใจเราที่ติดตามเรานะครับ ก็ทุกอย่าง มันต้องใช้ระยะเวลานะครับเราตุกติกกับ YouTube ไม่ได้หรอกเราตุกติกกับ ของพวกนี้ไม่ได้นะครับผมศึกษามาแล้วว่าอย่าไปตุกติกเขานะครับ เอาแฟนพันธุ์แท้เลยดีกว่านะครับ เอาสำหรับคนที่เขาอยากติดตามเราเลยดีกว่า อย่าไป หลอกเขาอย่าไปบังคับเขาว่าให้กดติดตามนะครับ ว่างั้นเอาที่เขาชอบเรานะครับผมเชื่อว่า FC ยังไงก็คือ FC อยู่วันนั้นค่ำนะครับผมเชื่ออย่างนั้นนะครับ ถึงเราหน้าตาไม่หล่อดูไม่ดีแต่ มันก็ต้องมีคนที่ชอบในความเป็นเราอยู่อะผมเชื่ออย่างนั้นนะ เดี๋ยวผมขออนุญาตถอดกระเป๋าออกก่อนพอดีมาจาก ซื้อของนี่แหละมาทำคลิปนี่แหละ ไม่รู้ว่าผมเทอะไรผิดหรือเปล่า เมื่อกี้ เทไอ ปกติมันต้องเทของนั้นก่อนไม่ใช่หรออันนี้เทหลังมัวแต่พูดไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยคลุกกันอีกที นะครับ ทีนี้ก็มาอยู่ที่ห้องผมนะครับ ก็อ่ะเดี๋ยวเรามาลองชิมกันดูเลยนะครับคำแรก ตอนนี้ก็ กลิ่นที่ได้นะครับกลิ่นที่ได้ก็คือ กลิ่นของ กุ้งนะครับกุ้งแห้งนะครับกุ้งแห้ง แล้วก็ กลิ่นของกุ้งแหละแล้วก็ของหัวหอมนะครับปะปนกันไปนะครับ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันก่อนนะครับ ว่ารสชาตินะครับมันจะเป็นยังไงนะครับมันจะกลมกล่อมไหมอะไรไหมยังไงนะครับ รสชาติมันเผ็ด <laughs> มันเผ็ดแล้วมัน ยังไงวะ มันเผ็ด มันกลมกล่อมกลมกล่อมไหมมันก็กลมกล่อมนะ มันยังไม่ นี่เนาะเดี๋ยวผมขอถอดแว่นนะครับ จะได้เห็นว่า มันฟินขนาดไหนนะครับ <laughs> เดี๋ยวชิมให้ดูใหม่นะครับ มันจะได้รสชาติ ของความเปรี้ยว ของมะม่วงนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ความเผ็ด ของพริก นะครับแล้วก็ ต้นหอมนะครับที่กลมกล่อมกันครับแล้วก็ ไม่เข้าใจว่ากุ้งแห้งมันมาทำไม <laughs> ทำให้มันมีรสชาตินิดเดียวนิดหน่อยมั้ง ทำให้มีสีมีอะไรของมันมั้งหรือเปล่านี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน ไม่เคยทำคลิปเกี่ยวกับการชิมอาหารมาอย่างนี้มาก่อนเลย เพิ่งครั้งแรกนะครับ ลองไป ซื้อกินดูนะครับ ยำมะม่วงนะครับ หรือเอามาทำเองก็ได้นะครับ ลองดูนะครับ ผมว่า รสชาติอร่อยดีนะ ได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่ เอาล่ะ ผมจะ ขอจบเพียงแค่นี้แหละครับ นะครับ สำหรับ คนที่ชอบนะครับคลิปผมช่องผมนะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe นะครับ กดแชร์นะครับ ในช่อง นายฮ้อยไกรสนหน้าลาวเรคคอร์ดด้วยนะครับ ก็ ถามว่าผมจะทำคลิปเกี่ยวกับอะไรนะครับผมก็จะทำคลิปเกี่ยวกับ เรื่อยเปื่อยนี่แหละแต่หลักๆแล้วผมจะเล่นไปทาง ผมจะทำให้ชมทาง เกษตรมากกว่า ถ้าผมคิดคอนเทนต์ไม่ออกผมก็จะ มา ชิมอาหารนะครับ ให้ว่าแนะนำอาหารว่า ตัวนี้ตัวนี้นะครับรสชาติเป็นอย่างนั้นนี้นะครับ ครับก็สำหรับคนที่ชอบก็ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ติดตามกันเยอะๆนะครับ <laughs> งั้นผมก็ขอตัว ไปก่อนนะครับเดี๋ยวกินให้หมดก่อนนะครับผม ยังไงก็ขอบคุณครับ